บัดนี้ ฉันเสกเทศนาตานตามนิทานที่แจ้งทานกันก้าวแจ้งแสดงความภาคเสียง พุทธเดทราบเรื่องว่าพระเวทมีกรรมจำต้องไหลเวียงวังเหตุว่าทำท่านสร้าง โลกสิหนีไกลขางไหลปางเข้าในป่าผิดอาญาระเบียบแรงชาวบ้านบ่ว่าดี พระนางสาบทอนีดอกทรงเตือนตกพระไทย กำบันไดนอคำกะสั่งจำมาพร้อม พระนางล้อบ่มีใดเสด็จไปหอดเทียนมัดสีพระเวทเจ้าอันทรงเศร้าอยู่ปาง พุทธดีกาวังพระลมบอยเอาใจ ว่าคำเอ้ยแม่สิไปขอต่อบิดอนในท่อนเรื่อง พระนางเมืองจาแล้วเสด็จไปหอดพระพี่อัญชุลีกราบไหว้ ทูลเจ้าเล่าคดีม ลูกเขาผิดตอนนี้ดามเถือที่เดียวสั่งบ่เลียวและมง สองขึ้นเข้าเกียม ทำแต่ดีมาเลื่อยบ่เลวไหลไหลข้ามบัดผิดมาดามข้างสั่งสิให้ไหลหนี สร้างตัวเดียวท่อนี้ ยังสิเกิงบาบุญ เพียง โปรดกรุณาโหสีให้อยู่ของเมืองบาน นำแต่วนวันวายหลายที่บ่ปากต่อพระนางแขนจอกกองแสนสิเว้ากระเป๋าได้พระนางไฟน้ำตายกลับขึ้นไปหาพระเวสสมเพชรเนลูกเจ้าพระนางเว้าอ้อยปะลูม นะ ว่าคำมือ แม่ได้ไปกราบกอมประนมนอบหัตถา ขอขมาน้ำองพระยอดคุณบุญฟ้าเพิ่นบ่จานำด้วยถึงข้าวสวยต้องจำหางอกของแม่สิแตกมางมาลายเสียนก็ปินนั้น มัดเสียเจ้าอย่าโศกสะบานมันนอดวางข้าวกำ จากสิทำประการใดอย่าบ่มีคำเว้า อดสาวเนื้อแก้วให้เพี้ยนแพงหักหอกันเนื้อ เนื้อ เนื้อปานใดเดียวสิได้พบพร้อมขึ้นของจะอวยหา สงสารเดียวลาลานลาทั้งสองอย่าเอ้ยทั้งจารีกันหาผู้อ่อนเยายังน้อย ถึงเข้าพ้อยไหลบานสองหลานสิภาคยาไผสิมานั่งไก่สิพ่อยก็สวงอม ยามหลานอยู่หยอกเย้าขึ้นมานั่งเผาตากหนาเอ็นดูผู้พักพระเนตรงามยามจอง หลานทั้งสองไก่กลางสิไลปังไปน้ำพองยาสิอยู่จังได้โน โน โน ยามแต่ใจขาดเมียนขนิ่งหน่อยก็อ่อนลาม เหมือนความหวังแม่นิยานแต่ไตจากดวงสมร เวสสันดรคำเอ้ยแม่นี่เสียใจล้น กว่าเสกรรมเว้นพ้นกลับขึ้นมาญาติบ่เห็นหน้าแม่ลูกคำเอ้ย แม่เมื่อทางบนสิแก่ สะอ่อนโอม อ่างมนุษย์ โอ้ย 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 น้อ เมื่อนั้นผู้ที่ยันเจ้าสันดอนพญาเวรสมเพศพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้าเก่าหมอง ถึงเข้ากับเล่นตองก็เป็นเรื่องธรรมดาดอกแม่เอ้ยบ่ต้องโศกาคิดโศกาสันแสนเศร้า กรรมของเฮาเข้านี่ประเดิมที่พ่อพานไผก็พ่อทุกบ้านนั้นสร้างต่างกัน ปุถุชนว่านั้นผู้เกิดแก่เจ็บตายบ่ว่าหญิงหรือชายส่วนสิเห็นเจอพร้อม บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกะโดยดังนี่ละแม่อนิจจังมนุษย์โลกลุ่มไตไผสิสิ้นก็ห่างเว้น ลูกกะจังบ่เว้นหนักเป็นดังโดยเมือง ขอกราบเรียนพระมารดาไข่ขวัญนวลพ่อขอพระมารดาเจ้าให้บางเบาเศร้าโศกคิดว่าโลกลุ่มนี้มีแท้แก่สุคน ข้าวเมื่อกำหางผ่อนลูกสิไว้ขึ้นปราง ลูกสิไปตามทางระวังกำน้ำพร้อมขอให้รอวันนั้นบ่นานวันลูกสิอวยคงบ่สวยตลอดทางทางพ้นสิคอยมี ตรัสแต่เพียงเท่านี้องค์พระเวทก็จัดแจงแต่งให้คุณข้างเตรียมเครื่องสิทานวันพรุ่ง เบิกพระข้างไม้มุงสิทำทามคู่สุยางมีทั้งมาและสร้างดอกแพรพางเครื่องถือนับว่าแสนโกดตื้อดอกแน่นนังสนามหลวง เมื่อทั้งปวงสิทำทานบ่อยยังเหลือไว้ประกาศไปเร็วหลอนประชากรก็ไหลลังเข้าสวงพรุ่งนี้มาทารับของ มือไม่มาพระก็พร้อมนาดน้องมาสีออกทำทานนะบริการเมื่อวันดอกซอยกันกุนเกลือ บ่มีเหลือทานเจียงชาวเมืองกะสองซอน้ำตาคลอง เอา มโนกา ร ก็วัน ไหว ละนาม สาทาง พอแต่เสร็จแล้วได้เวลาคำสุนแสง พระก็พาเมียเพียงพำสองกุมารน้อยเข้าเสียไก่จอมซอยสองพระองค์ต้องไปสั่งเกินสวงกราบกวมพระนุ่มนิ้วก็เล่าล้าง สนชัยองค์เจ้าฟ้าน้ำพระเนตรน้องไหล เขตน้ำองค์ผู้ว่าในผู้สิไก่เมืองแก้วคำที่ตัดไปแล้วสิกับกายก็ใช่ที่ตัดน้ำปราบนางมัดสีนางก็มีแต่สิดันดอกขันเข่าปลาเข่า แม่นสิอ้อยอดเบานางก็เล่าขอไป เพราะอะไรน้ำผัวสิสัวสามก็ตามแล้วจังมันเป็นเมียแก้วยอมใจสะพายมิง โอ้ว่าเห็นใจจริงนางบ่อยู่ก็หากได้สิขอไว้ตั้งแต่หลัง นางมาสิกะขัดขานว่าลานอ่อนเยาว์ไว้ ขอไปเพียรหนักให้ห่วมทางข้าวแค้น แสนสิจนขอทนสวงสิบูดงดันป่ามีบุตรตาแนบไก่สิพ่อให้สวงเหงา ถึงสิวอนกาวเอานกหลายเราว่าเป็นพรนารู้ตนพระราชา อังพระองค์ทรงอูหม โอละเนื้อมัดสิยายเธอไปตั้งหลายเรื่องนางว่าลูกบ่เลี้ยงสั่งเสเตืองเจ้าต่อลาม ผิดใจมากับพันยานขับไล่บ่หัวซ้ำองค์พระยาลันทดพระเนตรน้องมองมัว ควาวสองลานลาดึงมาประลมลูกจูบสองปรางบ่ห่างนางพญาเจ้านกเกาเสียง ในวังหลวงมือนี้ตั้งกระสอกสุกาทั้งเสนานางในกะหำให้ ห้อง ข้าวพระองค์สิไก่ห่องไล่ปางไปข้างปางเวทนาพระบาทเจ้าบ่เคยเข้าเจ้าป่าไผ่ พูดสดีได้แต่ให้ปริเวทนาจิตอ่อนสั้นดี ชีวิตก็สร้างเป็นไปได้ เบื้องกันไปเด้อแก้วอย่าไหลลาป่าปล่อยลูกทั้งคู่น้อยน้อยอ่อยอุ้มซอยกันแม่เดือ พูนสดีโศกการจนตลอดเสิงสางท้องฟ้าจางอรุณใสพระเวทไหลเวียงแก้ว เสียกษัตริย์ลาแล้วกะลงปางตั้งท่าขึ้นประทับรถมามดอกจอนภายวายวุน นะ คนกะแตกจนจนบางผู้กะลอขอพระองค์โยทำทานสู่ประการจนสิ้น มือทรัพย์สินท่านเจียงทั้งเสบียงสิเข้าป่าท่านอดดและมาดอกหมดเสียงคู่สู่แนว นี่ละหอดวางแล้วสองร้อยเก้าคาถาปองท่านากันจบลงตั้งแต่พอเพียงนี้ เอวังที่สวาให้ถือเอาบอนฉันว่าคติธรรมนานาคือดังฉันว่าแล้วเสียลงแล้ว บ่ว่าลายนั้นดอกน้ำสาธา